สวัสดีค่ะเฮงเฮงพระเครื่อง อี พี หนึ่งร้อยสามสิบหก นี้นะคะ ก็มีพระหลากหลาย หลวงพ่อมาฝาก เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านนะคะ อี พี นี้ก็องค์ละสามร้อยนะคะ ราคาเบาๆมาฝากนะคะ มาองค์แรกนะคะ อันนี้ก็เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนะคะ ปีเก้าเจ็ดนะคะ อันนี้เก่าๆเลยนะคะ เป็นเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระวัดไร่ขิงนะคะ ปีหนึ่งสี่นะคะ สมเด็จวัดไร่ขิงนะคะ พิเศษ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ อันนี้เป็นพระสมเด็จวัดไร่ขิงนะคะ ชอบองค์ไหนทักได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อแพรนะคะ หลวงพ่อแพร แพรสามพันนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อแพรสามพันนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยนะคะ อี พี นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อแพรนะคะ อันนี้เป็นแพรสองพันนะคะ หลวงพ่อแพรสองพัน องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังสองหน้านะคะ จะมีสองหน้านะคะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ มาพร้อมกรอบนะคะ ขึ้นคอได้เลยนะคะ อี พี นี้ก็ราคาเบาๆนะคะ สามร้อยทุกองค์ อันนี้ก็เป็นสมเด็จนะคะ วัดระฆังนะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ โทษนะคะ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะคะ มาเกาะกรอบสวยมากนะคะ อันนี้ ราคาเบาๆเลยนะคะ ชอบองค์ไหนหรือต้องการรูปเพิ่มแอคไลน์ข้างหลังจะพูดนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อไปนะคะ มาพร้อมกรอบอย่างนี้เลยนะคะ กรอบเก่ากรอบโบราณนะคะ คนแก่เขามักจะชอบเลี่ยมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เนื้อเก่ามากนะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนนะคะ อันนี้มาพร้อมกรอบนะคะ มาพร้อมกรอบ ราคาเบาๆนะคะ นี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะคะ ระยองนะคะ อันนี้หลวงปู่ทิมนะคะ องค์ต่อไปนะคะ นี่เป็นหลวงพ่อจงนะคะหลวงพ่อจง เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะหลวงพ่อจงนะคะ เลี่ยมกรอบโบราณนะคะกรอบเก่าๆ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นนางนะคะนางพญานะคะ มีแร่ผุดขึ้นมาจากเนื้อด้วยนะคะ นางพญานะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะเนื้อเก่าๆเลยนะคะชอบองค์ไหนทักเลยนะคะหรือต้องการรูปเพิ่มแอคไลน์ข้างหลังจะพูดนะคะอันนี้เป็นพระกำแพงนะคะ พระกำแพงนะคะนี้ องค์ต่อไปนะคะ นี่เป็นพระชัยวัฒน์นะคะองค์น้อยๆนะคะองค์น้อย พระชัยวัฒน์ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นพระชัยวัฒน์นะคะองค์นี้จะใหญ่กว่าองค์เมื่อกี้นี่นะคะ องค์เมื่อกี้นี้จะองค์เล็ก เป็นพระชัยวัฒน์นะคะอันนี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะจอบเล็กนะคะเนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะจอบเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะคะจอบเล็ก องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเพชรนะคะหลวงพ่อเพชร องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ บางคานนะคะอันนี้ เนื้อเก่าๆเลยนะคะเนื้อเก่าๆเลย องค์ต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะองค์นี้ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระชินราชนะคะ พระพุทธชินราช วัดสุทัศน์นะคะ อันนี้ พระชินราชวัดสุทัศน์นะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ เนื้อเก่าๆ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด องค์ต่อไปค่ะ อันอันนี้เป็นหลวงพ่อ อืม หลวงพ่ออะไรนะ ลืมชื่อ บุรีรัมย์นะคะ อันนี้เป็น พระบุรีรัมย์ แม่ค้าลืมชื่อนะคะ รู้ รู้แต่ จำได้แต่บุรีรัมย์นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อเขียนหรือเปล่านะคะ องค์นี้นะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ บางครั้งแม่ค้าก็ลืมชื่อนะคะ เพราะว่าพระเยอะ นี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิม องค์ต่อไปนะคะ อันนี้งบน้ำอ้อยนะคะ งบน้ำอ้อย งบน้ำอ้อยนะคะ งบน้ำอ้อยเก่าๆเลยนะคะ อันนี้เป็นหน้าปกนะคะ ปก อันนี้เป็นเนื้อชินนะคะ เนื้อชิน เนื้อชินนะคะ เก่ามากนะคะ องค์นี้เก่ามากเลยนะคะ อันนี้เป็นท่ามะปางนะคะ พิษณุโลกนะคะ ท่ามะปางนะคะ องค์นี้ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อสว่างนะคะ หลวงพ่อสว่าง ปีสองพันห้าร้อยสิบนะคะ หลวงพ่อสว่างนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อน้อยนะคะ หลวงพ่อน้อย หลวงพ่อน้อยนะคะ อันนี้เป็น อันนี้วัดเงินนะคะ วัดเงินคลองเตยนะคะ วัดเงินคลองเตย นี่วัดเงินนะคะ วัดเงินคลองเตย จะได้ยินเสียงแมวหน่อยนะคะเพราะแมวมากวน อันนี้เป็นหลวงปู่เผือกนะคะ หลวงปู่เผือก หลวงปู่เผือกนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็น ห้วยเขนนะคะ ห้วยเขน องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระปิลันนะคะ พระปิลัน ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าพูดไม่ตรงกับพระนะคะ บางครั้งแม่ค้าก็พูดผิดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อาจารย์นองนะคะ หลวงปู่ทวดอาจารย์นอง องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระล่วงนั่งนะคะ พระล่วงนั่ง เป็นเนื้อผงนะคะ พระล่วงนั่งเก่ามากนะคะ องค์นี้เก่าๆเลยนะคะ อันนี้เป็นอัฏฐารสนะคะ อัฏฐารส เนื้อเก่าๆเลยนะคะ เนื้อเก่ามากเลย เนื้อเก่ามากนะคะ อัฏฐารสนะคะ แอดไลน์เข้าถามน้องชมพู่ได้นะคะ ว่าออกที่ไหนนะคะ ถ้าใครอยากรู้วัดรู้ที่นะคะ เพราะว่าบางครั้งตอนลง แม่ค้าอาจจะลืม อันนี้เป็น อันนี้เป็นพระเทิดนะคะ พระเทิด เอ้ยไม่ใช่นะคะ ขอโทษนะ อันนี้เป็นอู่ทองของช้างนะคะ พระอู่ทองของช้างเป็นเนื้อชินนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นชินเงินหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นพระอู่ทองของช้างนะคะ อันนี้เป็นเปิดโลกนะคะ สุโขทัยนะคะ เปิดโลก เนื้อดินเก่านะคะ เปิดโลกนะคะ อันนี้ อันนี้สมเด็จนะคะ สมเด็จวัดระฆัง เนื้อเก่าๆเลยนะคะ เนื้อเก่ามากนะคะ แตกลาย แตกลายงาเลยนะคะ สมเด็จเราก็มาหลายองค์นะคะ เนื้อเก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ ดูให้ดีดูให้ชอบก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจนะคะ ถ้าชอบก่อน ดูให้ชอบก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ ดูพิจารณาดูให้แน่ใจก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็ค่อยแอคไลน์หาน้องชมพู่นะคะ ราคาองค์ละสามร้อยนะคะ อี พี นี้นะคะ อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ อันนี้ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ ก็มีมาให้ เอฟ ซี ลูกค้าทุกท่านได้ซื้อได้หากันนะคะ หลายองค์หลายหลวงพ่อนะคะ อันนี้ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ เอาพระเก่าๆมาฝาก เอฟ ซี แล้วนะคะ ก็เฮงๆพระเครื่องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดไม่ตรงกับพระหรือพูดผิดๆถูกๆก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้เฮงพระเครื่องเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ใครกดแชร์ก็ขอให้ร่ำให้รวย ใครกดกระดิ่งก็ขอให้มั่งมีสีสุขนะคะ ให้เฮงๆรวยๆเหมือนกันนะคะ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบหก นี้ก็ราคาสามร้อยทุกองค์นะคะ ชอบองค์ไหนดูให้ดีดูให้ชอบก่อนนะคะ ค่อยแอคไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ ก็แม่ค้าก็ดูพระไม่เป็นนะคะ ว่าไหนแท้ไหนไม่แท้นะคะ ก็ให้พิจารณาเอานะคะ ถ้าชอบองค์ไหนก็ซื้อหากันไปนะคะ ถ้าองค์ไหนไม่ชอบก็บอกผ่านนะคะ ก็เพราะว่าพระก็การันตีว่าแท้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้เกิดไม่ทันนะคะ ก็แค่สันนิษฐานว่าแท้หรือไม่แท้แค่นั้นเองนะคะ ก็ดูให้ชอบก่อน แล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ ก็เฮงพระเครื่องก็พยายามหาพระดีๆ พระแท้ๆ พระเก่าๆมาฝาก เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านนะคะ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
ทำไรอ่ะ ไอ้อ้วน อ้วน ตะเอ๊ะ ตะเอ๊ะ ดิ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 